อ่าต่อไปเป็นขบวนของโรงเรียนอะไรคะ อ่าเขาสามยอดไหมคะอาจารย์คะ
เขาสามยอดค่ะ
อ่า
ขบวนที่กำลังเข้าสู่สนามและกำลังจะผ่านกองอำนวยการนะคะโรงเรียนบ้านเขาสามยอดขออนุญาตอ่านโดยนามอ่านอ่านนามผู้ร่วมขบวนล่วงหน้าเลยนะคะเพราะมีจำนวนเยอะมากค่ะผู้อำนวยการสถานศึกษานางยุพาวดีกิ่งแก้วประธานกรรมการสถานศึกษานายจรัส ชูไกรไทยจำนวนครูและบุคลากรสิบห้าท่านค่ะจำนวนนักเรียนในสถานศึกษาสองร้อยแปดสิบเอ็ดคนเด็กหญิงณัฐิชาศรีละไมเด็กหญิงกัญญาพรแซ่ว่องเด็กหญิงธิดาพร ชัยปัญญาและเด็กหญิงอาทิตยาแก้วมณีค่ะนางพุ่มเงินพุ่มทองเด็กหญิงวริศราจงจิต ที่กำลังเดินผ่านท่านประธานนะคะก็เป็นน้องๆนัก เลยนะคะแต่เป็นยังยังเป็นเด็กหญิงอยู่
สำคัญที่สุดของโรงเรียนอำเภอเคียนซา
อ่านะคะดรัมเมเยอร์มาในชุดสีขาวน้ำเงินนะคะอ่านะคะสวยงามมากๆสอง
ดิฉันชอบรองเท้าค่ะคุณ
รองเท้าสวยมากค่ะสุดยอดเลยค่ะสีทองอร่ามเลยนะคะ
ถ้าบ้านเราพูดว่าเดินเก่งมากถ้าไม่พลิกเหมีย
อ่า <laughs> นะคะมี แล้วก็มีผู้ที่ถือธงพระมหากษัตริย์นะคะเด็กหญิงพิมลพัฒน์นะคะพลเมืองดีนะคะอ่าแล้วก็ถือธงราชินีเด็กหญิงกัญจนพรทองสกุลนะคะอ่าต่อด้วยดรัมเมเยอร์สวยๆนะคะอ่ามาในชุดสีม่วงนะคะมีเด็กหญิงสวิตาเด็กหญิงชนะพรเด็กหญิงนัทอ่าพัสพัสสอนนะคะน้องเมลดาน้องรัฐากิจน้องพรณพัฒน์น้องอ่านัทนันและอาริยาพรสิริภานะคะทั้งหมดนะคะ พัสสิพัสสิกานะคะพัสสิกาอนาคตของชาติสวยและน่ารักใครก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะอ่าสุดยอดมากๆเลยนะคะอ่าต่อด้วยทีมนะคะสีเขียวถือกระเช้าสวยงามนะคะอ่าแล้วก็ด้วยตามด้วยริ้วขบวนธงนะคะของคณะนักเรียนนะคะอ่ามาในชุดสีส้มนะคะของโรงเรียนบ้านเขาสามยอดนะคะ อ่าพร้อมด้วย leader นะคะชุดสีแดงวันนี้นะคะสีแดงดำค่ะ ตามด้วยขบวนนักกีฬานะคะอ่าน้องๆนะคะอ่าเป็นโรงเรียน นะคะตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หก นะคะโรงเรียนเขาสามยอด
นักกีฬาโบกมือให้ท่านประธานหน่อยลูกบ๊ายบา
อ่า
ย
ครับโรงเรียนบ้านเขาสามยอดครับวันนี้จัด
อ่า
จำนวน
มาเต็มเลยครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะอ่านักกีฬาดูได้เลยนะคะเยอะมากๆอ่า
มาทั้งโรงเรียนค่ะ ขออนุญาตประกาศค่ะรถบอใบไม้รถทะเบียนบอใบไม้งองูเจ็ดสองสี่แปดระนองรถบอใบไม้งองูเจ็ดสองสี่แปดระนองกรุณาเลื่อนรถของท่านด้วย ค่ะ
ครับปิดท้ายขบวนด้วย ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองกรรมการสถานศึกษาจากบ้านเขาสามยอดนะครับมาโชว์ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในอำเภอเคียนซานะครับทุเรียนอร่อยนะครับบ้านเขาสามยอด
ค่ะและขบวนผู้นำมี
อ่านะคะสุดยอดมากเลยนะคะตอนนี้ตามด้วยนะคะจะมีการมอบอะไรให้ประธานนะคะ
มีของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ
ครับแหล่งทุเรียนใหญ่ที่สุดขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับขอเรียนเชิญท่านประธาน
เรียนเชิญค่ะ
ท่านศักดิ์วิทย์แก้วมีศรีนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับของชำร่วยจาก
ค่ะสวยงามตรงที่ได้ทุเรียนนี่แหละค่ะ
ทีมงานบ้านเขาสามยอดครับ ครับจะมีของดีทุเรียนนะครับมามอบให้กับท่านประธานทุกปีนะครับเป็นแหล่งผลิตรายใหญ่ที่สุดนะครับเกือบจะพูดได้ว่าของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการแข่งขันปอกทุเรียนนะครับ ปอกทุเรียนให้ประธาน ครับในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันก็ขอต้อนรับท่านนายกอภิชาติสวัสดีนะครับนายกเทศมนตรีตำบลเคียนซานะครับได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดในวันนี้ด้วยนะครับ กำนันบอกว่าไม่มีที่วางเดี๋ยวกำนันหิ้วกลับบ้านเลย
ประชาชนขอเสียงปรบมือให้กับรถขบวนทุเรียนหน่อยนะคะ นะไปแล้วนะคะสามคันทุเรียนหมดแล้วนะคะตอนนี้นะคะอ่า
กับชุดสรบนะครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะนะคะในชุดสีแดงนะคะดรัมเมเยอร์นะคะของชุมชนนะคะของแม่บ้าน
แม่บ้านหมู่ที่สิบบ้านเขาสามยอดนะครับ คนกลางนี่ผมรู้จักดีนะครับคนบ้านเดียวกับผมวันนี้ต้องมีทุเรียนมาฝากผมด้วยเตือนจิต ประดับนะครับเจ้าของทุเรียนแปลงใหญ่
อ่าพี่ปุ๊กคนสวยนะคะเท่าแก่ปุ๊กนะคะอ่าถืออะไรมาคะถือไข่นะคะอ่าไข่ที่บ้านมีเยอะแล้วนะคะก็เอามาฝากได้ใช่ไหมคะอ่าตามด้วยป้ายนะคะ
แห่งบ้านเขาสามยอด อสมหมู่ที่สิบบ้านเขาสามยอดนะครับอสมหมู่ที่สิบบ้านเขาสามยอด
แม่บ้านอย่างสวยสดงดงามมาในชุดสีส้มนะคะ อ่าแล้วก็มีป้ายอสมหมู่สิบนะคะเขาสามยอดอ่า
ครับขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านเขาสามยอดและชุมชนบ้านเขาสามยอดครับ
น้องสาว
อสมเข้มแข็งค่ะยิ้มหน่อยค่ะ
ถูกใจชุดแฟนซีขอเสียงปรบมือให้กับชุดแฟนซีหน่อยค่ะเย้นะคะอ่าทำด้วยถุงนะคะทำด้วยถุง
พับอยู่สามวันนะคะกว่าจะได้หนึ่งชุด
นะ